ข้อแนะนำและข้อควรระวังทานมะขามป้อมอย่างปลอดภัย โดยทั่วไปแล้วการรับประทานมะขามป้อมค่อนข้างมีความปลอดภัยเมื่อรับประทานในปริมาณปกติ แต่ก็มีข้อควรระวังดังนี้นะคะ หนึ่ง มะขามป้อมอาจก่อให้เกิดภาวะเลือดออกผิดปกติหรือรอยช้ำในบางราย ผู้ที่มีภาวะเหล่านี้ควรระมัดระวังในการรับประทานให้มากขึ้น หรือปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน รวมถึงผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ควรหยุดรับประทานมะขามป้อมอย่างน้อย สอง สัปดาห์ สอง ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ควรระวังในการรับประทานเป็นพิเศษ และปรึกษาแพทย์เสมอ เนื่องจากมะขามป้อมอาจส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ซึ่งอาจมีความจำเป็นในการปรับชนิดและขนาดยาโดยแพทย์หากต้องการรับประทาน สาม ผู้ป่วยโรคไต ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะขามป้อม เนื่องจากตามหลักทฤษฎีพบว่าการรับประทานมะขามป้อมกับสมุนไพรบางชนิด เช่น ขิง บอระเพ็ด กำยาน อาจส่งผลให้การทำงานของตับในผู้ป่วยโรคไตแย่ลง แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการรับประทานมะขามป้อมเพียงอย่างเดียวจะส่งผลเหมือนกันหรือไม่ สี่ หญิงมีครรภ์และคุณแม่ที่อยู่ในช่วงให้นมบุตร ควรหลีกเลี่ยงที่จะรับประทานมะขามป้อม เนื่องจากยังไม่พบข้อมูลยืนยันความปลอดภัย ทั้งนี้ในปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลรายงานถึงปฏิกิริยาของมะขามป้อมกับยาหรือสมุนไพรอื่นๆนะคะ การใช้มะขามป้อมจัดเป็นยารสเปรี้ยวฝาดเย็น สำหรับผู้ที่หนาวเย็นง่ายไม่ควรกินมะขามป้อมมากต่อเนื่องเกินจำเป็น ผู้ที่มีปัญหาเลือดจางใสหรือเหลวกว่าปกติให้ระวังปริมาณในการทาน สำหรับยาน้ำแก้ไอสูตรผสมผงมะขามป้อม ผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ หรือผู้ป่วยที่ท้องเสียง่าย ไม่ควรรับประทาน เนื่องจากมะขามป้อมมีฤทธิ์เป็นยาระบายนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ